สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เกก็มาอยู่กับอีกหนึ่งคณะนะครับ กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ ดาวเดือนประจำคณะบัญชีการเงินและการธนาคารนะครับ สาขาวิชาบัญชี สวัสดีน้องๆทั้งสองคนมาก สวัสดีครับ ให้น้องๆทั้งสองคนแนะนำตัวกับเพื่อนกันเลยครับ ใครก่อนก็ได้ฮะ ตื่นเต้นมากเลยฮะอ่ะน้องผู้ชายก่อนก็ได้อ่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐศักดิ์ ดวงกาศ ชื่อเล่นชื่อกันครับ
ค่ะ ชื่อกมลชนกสุดเสน่ห์ค่ะ ชื่อกิฟค่ะ
น้องกันกับน้องกิฟและก็น้องไก่นะคะ <laughs> วันนี้เป็นสัมภาษณ์กอไก่หมดเลย โอเค ถามก่อนเลยว่า สาขานี้เขาเรียนอะไรกันบ้างครับ
ก็เป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายเหมือนเป็นแบบว่าพื้นฐานของบัญชีอะค่ะ
อืม ก็คือพื้นฐานของบัญชีแล้วน้องผู้ชายล่ะครับมีอะไรเสริมไหมฮะ
เหมือนเป็นการจัดการการจัดการเงินนะครับ
อืม ก็คือคือคือพี่กำลังสงสัยว่ามันต่างกับการเงินอะไรยังไง มันคือมันคนละสาขากันใช่ไหมมันแยกกัน
ก็คือ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ คือการบัญชีก็เป็นก็จะเรียนแบบเยอะกว่าเป็นการวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคล้ายเป็นอาจจะเป็นพื้นฐานก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อจะนำไปใช้เงินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนี้ป่ะ
ใช่ค่ะเป็นเกี่ยวกับการเงิน
การสรุปให้ผู้บริหารฟัง
อืม แล้วทำไมถึงอยากมาเรียนคณะนี้กันครับ
ก็คืออยากไปทำธุรกิจที่บ้านนะคะก็เลยแม่ก็อยากให้เรียน
อืมคือที่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว ก็คือแม่บอกว่าจบมาน้องกิฟนะคะ จะต้องไปเป็นบัญชีที่บ้านเลยอย่างนี้ป่ะ
ไม่ขนาดนั้น
อ๋อไม่ได้ไปขนาดนั้นนะคะอ่ะแล้ว
อยากเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีครับ
อืมผู้ตรวจสอบบัญชียากไหมฮะ
ก็
ก็คือบัญบัญชีพี่พี่ได้ยินมาอย่างคือว่าการเป็นนักบัญชีนั้นต้องละเอียดใช่ไหม
ครับ ครับต้องรับ
ครับเราเรามีเทคนิคหรือว่าการเรียนยังไงที่แบบให้แบบตั้งใจหรืออะไรเงี้ย
ต้องฝึกหมั่นฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเรื่อยๆ
อืม
ต้องทำหลายๆรอบก่อนสอบอะค่ะ
อืมนะครับ
เพราะว่าจะเป็นการวิเคราะห์ทางนั้นเลย
อืมส่วนใหญ่มันก็ต้องแบบดูเรื่องของตัวเลขเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องๆทั้งสองคนฝากถึงเพื่อนๆและกันที่กำลังชมเราอยู่ให้ร่วมโหวตร่วมเชียร์ในวันแข่งขันครับผมเชิญเลยฮะ
ค่ะก็ช่วยเชียร์ด้วยนะคะ เอฟ สิบเก้า กิฟคณะบัญชีการเงินและการธนาคารสาขาบัญชีค่ะ
ผม M สิบเก้า ครับ กันครับ
โอเคนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับกับน้องๆทั้งสองคนขอบคุณมากครับ